น้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ วิธีปลดบล็อกโชคลาภ เปิดดวงวาสนา ถอนคำสาป คำสาบาน คำบนบาน สำหรับท่านใดที่อยากโชคดีมีโชคลาภ ถูกหวย ขอให้นำวิธีนี้ไปลองทำดูนะคะ วิธีปลดบล็อกโชคลาภวาสนา ถอนคำสาป คำสาบาน คำบนบาน เรื่องนี้ที่อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจ และรีบทำเป็นอันดับแรก นั่นคือการปลดบล็อกตัวเองเสียก่อน คนเราอาจจะสงสัยว่าเราเคยไปล็อกอะไรไว้ ถึงจะต้องไปปลดล็อกเสียก่อน ปลดบล็อกในที่นี้คือการไปอธิษฐาน ไปบนบาน หรือสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ทั้งในชาตินี้ และในอดีตชาติที่เราไม่รู้ ในชาตินี้เราจำไม่ได้ เรื่องนี้เป็นส่วนสำคัญ จะขอยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เพื่อทุกท่านจะได้เข้าใจ สำหรับการไปบนบาน หรือสาบานเอาไว้ในอดีตชาติ หรือในชาตินี้ หรือแม้แต่ไปสัญญาอะไรกับใครเอาไว้ แล้วไม่ทำตามที่พูดไว้ ไม่ทำตามสัจจะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตต้องติดขัด เพราะมีกรรมทางวาจามาขัดขวางเอาไว้ หลายคนไปบนบาน สาบานว่าจะเลิกกินเหล้า แต่ยังแอบไปกิน หลบๆซ่อนๆ แม้คนรอบข้างที่รู้จักจะไม่รู้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และกฎแห่งกรรมท่านรู้ และทำหน้าที่แน่นอนค่ะ ชีวิตนี้จึงทำอะไรติดติดขัดขัดตลอดเวลา ดูเหมือนจะดี แต่ว่าไม่ดี หลายคนสัญญาว่าจะช่วยคน หรือแม้แต่ตั้งใจไปทำบุญเท่านั้นเท่านี้ แต่ถึงเวลาจริงๆก็เสียดายเงิน ไม่ให้หรือว่าไม่ทำเลย หรือว่าแม้แต่ช่วยเหลือและทำบุญจริง แต่ลดจำนวนเงินลง ชาตินี้หวังสิ่งใดก็จะได้น้อยกว่าที่หวังไว้ตลอด เวลาไปเสี่ยงโชคซื้อหวยอะไรก็ตาม ก็จะไม่ถูก แบบเฉียดเฉียด เช่น ซื้อเลขหกสี่แต่ออกหกสามหรือว่าหกห้า หรือว่าแทนที่จะมีลาภห้าหมื่น อาจจะได้แค่ห้าร้อยบาทแทน ยิ่งคนที่ไปสาบาน บนบานในเรื่องสำคัญ เช่น สาบานว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่อาจจะลืมหรือมีความจำเป็นอะไรก็ตาม ยังไปฆ่าหรือว่าทำลาย ทำร้ายสัตว์อีก แบบนี้หนักสองเท่าค่ะ เพราะนอกจากผิดสัจจะ ผิดคำสาบาน ไม่ทำตามที่สาบานเอาไว้ ยังไปสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มขึ้นมาใหม่อีก และขอบอกไว้เลยว่า กรรมนี้เป็นกรรมหนักที่ต้องส่งผล อย่างน้อยที่สุด เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะไปขัดขวาง ขวางทางโชคลาภ ไม่ให้เราได้อะไรที่เป็นความสุขในชีวิต เขาจะมาพรากเอาไป เหมือนกับเราได้พรากชีวิตเขา ครอบครัวจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย และเสียเงินเสียทอง ที่ไม่น่าเสียก็จะเสีย อย่าว่าแต่จะมีโชคลาภเลย ของเดิม บุญเดิม เงินเก่าที่มีก็จะหมดไปด้วย สำหรับคนที่ไปบนบาน สาบานอะไรไว้ แบบมั่วไปหมด เมื่ออยากได้อะไร อยากขอความช่วยเหลือ ก็เอ่ยปากบนบานสาบานไปทั่ว จนจำไม่ได้ แล้วไม่ได้แก้ หรือทำตามที่บนบานสาบานเอาไว้ พวกนี้ก็อย่าไปหวังเลย ว่าจะมีโชคลาภร่ำรวย เพราะกรรมทางวาจา เข้าข่ายไปดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสาบานอะไรไว้ ต่อหน้าพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูง แล้วไม่ทำตาม ตัวอย่างมีมากมายที่ชีวิตนี้มีแต่อุปสรรคมาขัดขวาง อะไรที่ควรได้ก็จะไม่ได้ ลาภใหญ่ที่ต้องได้ด้วยบุญที่ทำมาก็มาส่งผลไม่ได้ เพราะมีกรรมหนักฝ่ายไม่ดีมาขวางทางเอาไว้ หรือว่ามาชิงส่งผลเสียก่อน เพราะเป็นกรรมหนักกว่าที่ต้องส่งผลก่อน หรืออาจจะได้แบบโชคลาภเล็กๆน้อยๆ แทนที่จะได้แบบเต็มที่ ทางที่ดีที่สุดครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำเอาไว้ ว่าให้ปลดล็อกตัวเองเสียก่อน ด้วยสองวิธีสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานนั้นเสีย ซึ่งในชาตินี้อาจจะไม่เคยไปอธิษฐานบนบานสาบานอะไรไว้ เพื่อความไม่ประมาท ควรทำเสีย เพื่อปลดล็อกตัวเอง สอง ให้ทำตามสิ่งที่เราไปบนบาน สาบานเอาไว้ทันที หากว่าจำไม่ได้ ครูบาอาจารย์ ท่านก็แนะนำทางแก้ไขไว้ เป็นการแก้บนรวมที่รวมเรื่องการบนที่จำไม่ได้แล้วด้วย ก่อนที่จะทำการถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน หรือแก้บนอะไรก็ตาม ต้องสร้างบุญใหม่ก่อน ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า ต้องสร้างบุญใหม่ เพราะด้วยเหตุที่เราลำบาก ติดขัด ไม่มีโชค ก็เป็นเพราะบุญเก่าเราไม่พอที่จะส่งผล และเพื่อนำบุญใหม่นี้ อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปฏิบัติธรรม หรือดวงจิตวิญญาณต่างๆ เพื่อการไปขอขมาลาโทษ เหมือนกับการที่เราไปขอโทษคน ลองนึกดูนะคะว่า ระหว่างไปด้วยปากเปล่า มือเปล่า กับมีสิ่งของที่เขาต้องการไปให้ แบบไหนเขาจะยกโทษให้ได้มากกว่ากัน และที่สำคัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปฏิบัติธรรมหรือดวงจิตวิญญาณต้องการมากที่สุดก็คือบุญกุศลไม่ใช่สิ่งของอะไร เพราะบุญนั้นเป็นความสุขเป็นพลังที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดในโลก การสร้างบุญนั้นอาจจะเป็นการใส่บาตร การทำสังฆทาน บริจาคเงินตามตู้ ช่วยเหลือคนอื่น อะไรก็ได้ที่เป็นทานวัตถุ ทำบุญให้เหมาะสมกับตนเอง อย่าให้ตนเองเดือดร้อน หรือว่าผู้อื่นเดือดร้อน เพราะอาจจะไม่ได้บุญ แต่ได้บาปกลับมาแทน วิธีถอนคำสาปแช่ง คำสาบาน คำสัญญา คำบนบานศาลกล่าวแล้วไม่แก้ ให้ทุกท่านเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ธูปห้าคู่ เทียนขาวเล็กห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ เงินบาทห้าเหรียญ และกล่าวต่อหน้าพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยธูปและเทียนไม่ต้องจุดไฟค่ะ อิมังมิชาอธิฐานัง ปัญจทธาราปิ ทุติยัมปิ อิมังมิชาอธิฐานัง ปัญจุทัทธาราปิ ตติยัมปิ อิมังมิชาอธิฐานัง ปัจจุทัทธาราปิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง คำบนบาน ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ เป็นไปเพื่อความพยาบาทเบียดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยบุญกุศล ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมี ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ลูกน้อมขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน แม่พระธรณี ได้โปรดเป็นสักขีพยาน ในการที่ลูกขอถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำสาปแช่ง คำสาบาน คำบนบาน คำสัญญา ร้อยหนพันหน ณ การบัดนี้เทิน จากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวว่า นะถอน โมถอน พุทธถอน ทาถอน ยะถอน นะครอน โมครอน พุทธครอน ทาครอน ยะครอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง และการบัดนี้ ข้าพเจ้าให้เราบอกชื่อและนามสกุล ขอถือเพลานี้ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน นับแต่อดีตชาติ ทุกภพทุกชาติ จวบจนถึงปัจจุบันชาติ ที่เคยได้ล่วงเกินเบียดเบียนท่าน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ทำให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านเป็นทุกข์ จะระลึกชาติได้ หรือระลึกชาติไม่ได้ก็ตามที บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน โปรดเมตตา อโหสิกรรมต่อกัน นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะสร้างบุญกุศล หมั่นบำเพ็ญบารมี อุทิศต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ขอทุกท่านจงน้อมรับอนุโมทนาสาธุการ และอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 เสร็จพิธีแล้ว นำธูปเทียนห้าคู่ เทียนขาวเล็กห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ เงินบาทห้าเหรียญ ใส่พาน วางไว้ที่หน้าพระประธาน โดยไม่ต้องนำกลับค่ะ ความเชื่อในเรื่องของการบนบาน ไม่ว่าจะเป็นการบนบานในเรื่องการงาน ความรักการเรียน สุขภาพ หรือแม้กระทั่งอยากถูกหวย ก็ยังคงเป็นพฤติกรรมที่ยังทำกันอยู่เรื่อยมา และผู้คนก็ยังนิยมเดินทางไปบนบานศาลกล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ขาดสาย แต่ไม่ใช่ว่าบนบานขอพรไปแล้วจะไม่ต้องทำอะไร รอผลสำเร็จเพียงอย่างเดียว เพราะก่อนที่เราจะได้ผลดี เราต้องทำกรรมดีเสียก่อน และที่สำคัญเมื่อได้สมความปรารถนาแล้ว ไม่ควรลืมทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ทางที่ดี ถ้าบนสำเร็จแล้ว ต้องรีบกลับไปแก้บนอย่างรวดเร็วที่สุด และทำตามที่บนบอกไว้ทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน ส่วนใครที่จำไม่ได้ ก็ลองแก้บนตามวิธีที่ได้แนะนำไปดูนะคะ เผื่อจะมีดวงดี มีโชคแบบเขาบ้าง แต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกัน เพราะเกิดต่างกัน ต่างเวลา ตำแหน่งดวงดาวตอนเกิดก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของดวงชะตาและโชคลาภจึงแตกต่างกันค่ะ บางคนมีโชคใหญ่ บางคนเกิดมาไม่มีโชคใหญ่เลย หากใครที่มีเลขเด็ดทุกงวด แต่ซื้อแล้วไม่โดนสักงวด ถ้าอยากถูกหวย แนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนวิธี ลองฝากเพื่อน ฝากคนใกล้ตัว ฝากคนในครอบครัวซื้อหวยให้ ไม่แน่พวกเขาอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แทนก็เป็นได้ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ